และในวิดีโอนี้ครับหน่วยกู้ภัยเราพร้อมแล้วครับผมไป เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปกู้รถเลื่อย ขุดดินที่มันหน้ามันฮุกลงดินอะท่านผู้ชม วิดีโอนี้ไปเลยเดี๋ยวเอาแคทไปนะครับผม เอาแคทตัวเล็กไม่เอาเอาแคทตัวใหญ่ไปอ่าเอาตัว สามสองศูนย์นะตัวโลโก้เก่าโฉมเก่าไป โอเค อืม เอ่อไม่ต้องใส่อะไรหรอกวะเนาะท่านผู้ชม โอเคแล้วก็บุ้งกีมีใครจะบุ้งกีหรือเปล่าครับ อ่าตัว ตัวนี้มันเจ็ดฟันใช่ไหม ชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมว่าอึม โอเคไปเดี๋ยวลุยกันเลย นี่เดี๋ยวลุยกันเลยครับ เดี๋ยวต่อเมื่อกี้ก่อน อ้าวอาร์มผิด สังเกตได้ว่าอาร์มเข้ามันจะออกครับอาร์มออกจะเข้านะโอ้โหโคตรช้าเลยดูดิ อาร์มเข้าดึงเข้ามันจะออกดึงออกมันจะไปเข้านะครับเราต้องมาแก้ เอ่อเปลี่ยน แก้ control นะท่านผู้ชม อ๋อคำว่า เอ่ออาร์มอาร์มมันจะอยู่ประมาณในที่สามนะครับ เอ่อเราก็เปลี่ยนจากอันนี้มันเป็นบวกใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเป็นลบ อ่า ลบ ลบ ลบดิไอ้ลบ ลบดิลบมึงไปลบสักทีวะ ลบ ลบก็คือดันออกใช่ไหม อือหืออือหืออ่าเนี่ยลบแล้วเห็นไหม ลบบวกนะครับผมอ่า อ่าโอเคจบแล้ว อ่าเห็นไหมได้แล้วได้แล้วเห็นไหม ได้แล้ว อ่า อันนี้นี่รถรถมันช้าใช่ป่ะ รถมันช้าเกินไปมันมันมันไม่มันมันไม่ทันใจวัยรุ่นอะไรเงี้ยอ่า อี เอส ซี นะครับผมรูปรูปตั้งค่า เอ่อ โอ้โหนี่มันเจ็ดสิบห้าเองเนี่ยเอาสักร้อยเจ็ดห้าไปเลยคือรถรถบางรุ่นมันจะเร็วรถบางรุ่นมันจะช้านะโอ้โห อันนี้มันก็เร็วเกินดูดิแตะ control ไปปั๊บอ่ะร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าพอดีเลยไป ไปเดี๋ยววันนี้ไปกู้ภัย รถกันเนยที่ครับนะเดี๋ยววันนี้จะไปพาไปกู้เออ เดี๋ยวเดินไปเดินไปมันมันอยู่ไม่ค่อยไกลนะครับผมไป เดินไปเดินไป มันอยู่ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่อ่ะ นอกจากเราจะอ้อมอ่ะมันถึงจะไกลนะครับผม อ่าไหนๆก็มาละอ้อมเอาเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวรอรอรถมารับครับผมอ่า รอรอรถมารับนะครับหน่วยกู้ภัยพร้อมแล้วครับ เรารอรถมารับก่อนนะครับรอรถมารับก่อนเดี๋ยวเราหารถ อ่าไปรับเขาแล้วกันนะครับผม คันนี้แหละคันที่มันย้ายมานี่แหละ คันที่ย้ายมาเนี่ยโอเคไป เหยียบเขาเหยียบของเขา เงียบๆไว้นะทุกคน อย่าบอกเขานะอย่าบอกเจ้าของนาเด็ดขาดนะ โอ้หลุมเยอะจริงวะหลุมเยอะมาก โอ้ ตามจริงต้องวิ่งอ้อมไปนู่นนะตามจริงต้องเราต้องวิ่งตามทางอ่ะท่านผู้ชม หรือว่าเราจะวิ่งลัดไปนี่ก็ได้มันไม่มันไม่มีปัญหาหรอก แต่ผมจะวิ่งลัดเลยแล้วกันนะ อุ้ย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  ไปซิ่งเลย ไปรับแคทสามสองศูนย์ Next Gen นะครับผมฮะ เครนก็อยู่นี่ทำไมไม่เอาเครนยกไปเลยอ่ะลูกพี่เออ สวดครับจะจวด เออเดี๋ยวเอารถขุดเดินมานี่ลูกพี่ ปึ๊บเอาละเอารถขุดเดินมันไม่ลอย อ่ะ โอเคเดี๋ยวรถขุดเดินมาขึ้นเลยนะครับทุกคนครับ โอเคนะครับ โอเค ไปเลย เดี๋ยวค้ำบิดนะครับผม อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ไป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  หน่วยกู้ภัยมาแล้วจ้า หน่วยกู้ภัยมาแล้ว ฟืบ โอเคค่อยๆเราต้องค่อยๆบิดไปนะครับทุกคน อ่าค่อยๆไปนะครับอ่าฮึบ อาจจะไม่พูดนะครับใช้สมาธิขึ้นอยู่ เราต้องค่อยๆขึ้นไปดิเดินขึ้นไป มีบันไดขึ้นง่ายๆครับผมมีบันได ขึ้นง่ายๆ เราดูตรงน็อตนะผมดูตรงน็อตนะท่านผู้ชม มันจะมีน็อตอยู่อ่ะเออดูตรงน็อตให้ให้น็อตมันอยู่ขอบขอบเหล็กอ่ะ ปึ๊บ โอเค ถ้ามันไม่ตรงยังไงเราก็สามารถเลี้ยวได้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นก่อนแล้วกันนะ อ่าได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเอาหางขึ้นก่อนนะเดี๋ยว มันต้องเอาเอาหางขึ้นก่อนทุกครั้งนะครับค่อยเอา มุมลงนะครับ หางขึ้นก่อนให้เรียบร้อยโอเค จากนั้นก็บูมลงได้ โอ้บุ้งกีใหญ่มากเลยว่ะ บังสนิทเลยว่ะ โอเคปะ ไปกันเลย เฮ้ย <laughs> มีเบบี้ชักด้วย <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โหมี Baby Shark ด้วยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ล็อกด้วยว่ะ Baby Shark มี Baby Shark ด้วย จัด Baby Shark ไปหนึ่งดอก <laughs> เบ Baby Shark ชักชักชัก มี Baby Shark ด้วยเฮ้ยรถอันนี้ โอเค ผมเพิ่งรู้นะนะท่านผู้ชมปกติผมจะกดผมจะกดแบบนี้ตลอดผมไม่ได้กดค้างไง วันนี้กดค้างมันมี Baby Shark ด้วยวะเฮ้ยเดี๋ยวเราทำทางตัดตรงนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยววิดีโอหน้าพาทำทางตัด ไป Baby Shark นี่ <laughs> คนไม่โคแล้วก็กด Baby Shark ไป Baby Shark อีก ใครแม่งสรรหาคิดวะ มี Baby Shark ด้วย มาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วอุ้ยเอียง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 ก็จัด Baby Shark ไปอีก Baby Shark ดี โอ้โหย้ายเข้าป่าเลยว่ะท่านผู้ชม ย้ายเข้าป่าว่ะย้ายเข้าป่าจัด Baby Shark ไปอีก นี่นี่ จัดไปเลยอันนี้มุมมองภายในนะ ไม่มีเครียดอ่ะไม่มีเครียด Baby Shark มี Baby Shark โอ้โห ไปครับเดี๋ยวเราไปกู้ภัยกันนะผมแม่งสิบนาทีแล้วผมยังไม่ทันทำอะไรเลย อ่า โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับผม เอฟดี Baby คันนี้มี Baby Shark ไหม โอ้มันไม่มี Baby Shark เลยนี่หว่า Baby Shark ชักชักชัก ไปไปเดี๋ยวหน่วยกู้ภัยมาแล้วมา หน่วยกู้ภัยมาแล้วหน่วยกู้ภัยมาแล้วมามาดูว่าจะขึ้นหรือเปล่านะท่านผู้ชมมุมมองนี้เลยนะ มามุมมองนี้เลยนะ แล้วรถตักก็ไปตักออกให้หมดเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมตักเองก็ได้มะ โอเค นี่นี่จัด Baby Shark ไปสักดอกอะเดี๋ยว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 ช่วยเสร็จเฮ้ยเดี๋ยวช่วยช่วยเสร็จเดี๋ยวจัด Baby Shark Baby Shark มานี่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  อืม มาท่านผู้ชม มันจะช่วยได้ไงวะ ผมก่อขึ้นเลยแล้วกันนะเอาละ มองไม่ค่อยเห็นว่ะ ก่อขึ้นเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะเอานะ เอาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมองไม่ค่อยเห็นว่ะ มองไม่ค่อยเห็นว่ะ มันจะช่วยได้ไงวะเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยว มันจะทำยังไงวะ เกาะห้องเก๋งขึ้นเลยเหรอ ห้องเก๋งขึ้นเลยก็ดีเนาะ มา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 เดี๋ยวเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยมา แม่งรถ มามุมมองนี้เลยนะจัดมา มุมมองนี้ชัดสุดแล้ว เอามันทะลุได้ไงวะเนี่ย โอ้โหรถรถทะลุอ่ะท่านผู้ชม อุ้ย มันมันอ่าบุ้งบุ้งกี่ไม่ทะลุนะแต่ว่ารถรถไอ้รถเลื่อยเดี๋ยวมันทะลุนะครับ โอ้โห แบบนี้ช่วยยากแล้วเนี่ยเอาผมช่วยแบบไม่สมจริงเลยนะผมดึงแบบ ดึงแบบไม่เอาทรงเลยนะผมช่วยแบบมันมันคือมันรถมันมันไม่ดีครับรถมันทะลุครับท่านผู้ชม รถรถมันทะลุอ่ะ โอ้โห โอ้โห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 รถมันทะลุอ่ะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้อะดิ รถมันทะลุอ่ะท่านผู้ชมเอาไงดีวะเนี่ย โอ้โห มันทะลุอ่ะมันทะลุจัดๆเลยอ่ะไม่รู้จะเอาขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดันลงน้ำเลยแล้วกันนะ เพราะว่า เอาเลยนี่แม่งเบรกไม่อยู่ เอ้า ไอ้นี่มันมึนอะไรอ่ะแม่งเบรกไม่อยู่ ไอ้นี่ก็อยากล่วงกับเขาอีกโอ้โหอะไรของมันมันเนี่ยมันเบรกไม่อยู่อ่ะ อันนี้อันนี้รถขุดมันยังพอแบบเดินตัวเองได้นะครับ มึงอย่าจมกับเขานะเว้ย อ๋อ เออรถขุดมันยังพอแบบค้ำตัวเองได้นะครับทุกคน ไปดิโอ้โหไม่เดิน โอ้ยนี่จะมาช่วยเขาหรือจะมาอะไรเนี่ย ไปดิ เอาเดินเดินเอา มึงจะมาช่วยเขาหรือมึงจะมาอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว พี่จะมาช่วยเขาหรือพี่จะมาเออ แม่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พี่จะมาช่วยเขาหรือมามามาจมเองเนี่ยฮะสรุปเนี่ย ไอ้นี่ก็โอ้โหรถมันทะลุอ่ะท่านผู้ชมไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะครับ โอ้รถรถมันหนักว่ะ โอ้มันดึงไปอย่างนี้เลย โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้มันเป็นปุ่มลงรถไม่ใช่ปุ่มสลับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันมันมันไม่ขึ้นว่ะท่านผู้ชม มัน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 ไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชมครับโอ้โห มันมันมันไม่ได้เลยอ่ะ ฮะมึงถอยขึ้นได้เหรอ โอ้โหแม่งเก่งเกินแม่งถอยขึ้นเองได้ แม่งเก่งเกิน โอ้โห ผมเก่งขนาดนี้ผมไม่ย้ายมาหรอกลูกพี่เอ้ย โอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่แล้วกันนะผมเดี๋ยวพาทำงานให้มันเสร็จ แล้วก็ค่อยรีวิวนะครับอ่ะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บาย ปิดคลิป